สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีเทคนิคในการปอกมะม่วงทิ้งไว้ข้ามคืน ก็ไม่ดำนะคะ มาฝากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้2ลูกนะคะ ก่อนที่เราจะปอกมะม่วง เราจะเตรียมน้ำสำหรับที่จะล้างมะม่วงก่อนนะคะ ใช้น้ำสะอาด เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เกลือมันละลายดีค่ะ พอเกลือละลายดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปอกมะม่วงนะคะ มะม่วงลูกนี้ยังสุกไม่ค่อยงอมค่ะ เพราะที่บ้านชอบกินแบบเนื้อแข็งๆนิดนึงนะคะ ส่วนอีกลูกนึงก็จะงอมนิดนึง เราก็จะปอกลึกหน่อยนะคะ ใช้มีดคมๆปอก ปอกเปลือกให้ลึกหน่อย ค่อยๆฝานเปลือกออกไปนะคะ ตรงไหนมันที่มี คิดว่ามีเปลือกติดอยู่ เราก็จะฝานออกให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือเลยตรงนี้มันยังมีเปลือกอยู่ เราก็จะเอาออกให้หมดเลยนะคะ ค่อยๆไล่ไปค่ะ เอาให้เนียนเลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการล้าง ก็จะล้างก็ล้างปกติธรรมดาค่ะ กวักน้ำขึ้นมา ลูบเบาๆ เพื่อที่เราจะล้างนะยางมะม่วงออกนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วก็สะบัดสะบัดให้น้ำมันออกให้มากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นมะม่วงให้เป็นชิ้นพอคำ ตามใจชอบเลยว่าชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ทั้งสองลูก เราหั่นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จัดลงจานให้สวยงามนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนในตู้เย็นนะคะ รับรองไม่ดำแน่นอนค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ